พี่มากับไอ้หล่อ
ทุกอุ่นโหลดเจ็บก่อนอีกหนึ่งวิอันเนี้ย
หนุ่มหน้าหล่อ มากับหน้าหล่อเราก็ต้องใช้เสียงหล่อๆใช่ไหม
อ้อ
อิงพี่วิ่งมาทางนี้ อิงพี่เจอเครื่อง
น้องกำลังตามไป
พี่กำลังปั่นอยู่นะ
อ้อแล้วโทเทมอะพี่ชาย
พี่ยังไม่เห็นเลยอะ
<chuckles> พี่อย่าโดนขนหูลุก
อะไรนะ
รู้สึกอยากไปอาบน้ำขนหูลุกเลยครับพี่ชายครับผม
อุ๊ยใจพี่เต้นน่ะเมื่อกี้ใจพี่เต้นน่ะ
มีคนโดนตบนะคะ Legion
ใจพี่เต้นจริงๆเอ้า
Legion
เอ้า อิง
ปานวืดว่ะเขาวืดผมว่ะครับน่าสงสารเขานะ
อะไรอิงเนี่ย วิ่งมาอีกด้านนะ พี่ยังแกะโทเทมอยู่
เขาวืดผมอะครับ
อิงยังจุกอยู่ที่เดิมเปล่าอ่ะ
ไม่มองหลังไม่ได้มองหน้าครับ
มันยังอยู่ที่เดิมเลยนะ
เขาตามอิงเหรอครับ
ไปหาปั่นที่อื่นดีกว่า
ไปแล้วนะ
โอ้ย เหมือนจะมีคนเจ็บอ่ะ
มีมีคนเจ็บเลยมีคนโดนหิ้วเลย
พี่ได้ไฟฉาย โดนแขวนไปแล้ว
หนึ่งศพ
อิงใกล้เปล่า
อยู่ใกล้อิงฮิวตัวเองอยู่
โอเค พี่ไปหาปั่นต่อ เหมือนจะเดินมาแถวพี่นะเนี่ย เอาไปละ
แถวพี่นี่คือแถวไหนล่ะครับ
ไกลอยู่อะ
What did you say?
โอ้ยล่วงล่วง
เออมีคนร่วงว่ะไม่ร่วงกันจังเอ
เอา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 โดน
โดนเทรดไปเทรดให้เขาเหรอ
นานอยู่นะล่วงไหมล่วงไหมหลุดไหมอ้าวไม่หลุดว่ะ
โอ้พี่ชายเจ็บฟรีว่ะ
นี่แน่
โดนตามอยู่เหรอ
อย่ามายุ่งกับฉันนะตามพี่ว่าอิงช่วยเพื่อนหน่อย
นี่ก็ต้องไปดึงเลย
ใช่
บ้าบอโคตรไกลเลย
มันตามพี่อยู่วะอิง
ลากไปลากไปอยู่
โอ้โหเฮ้ยพี่เจ็บ
โอ้ดึงไม่ทันแน่นอน
พี่โดนแล้วมันอุ้มพี่ดึงเลยดึง เออ มันกลับไปแล้วนะ
ไม่ทันแน่นอน
ทำเสียงหล่ออ่ะมันเหนื่อยกว่าปั่นอีกอะ
ตามเพื่อนอยู่
หิวเลยไหม
ฮิวเลยมันตามเพื่อน
Thank you, brother.
เล่นกลับมา ไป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 มันกลับมา
กลับมาด้านไหนวะ
มีอยู่เนี่ยพังไม้อยู่เนี่ย
อ่า
กระโดดข้ามหน้าต่างมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันตามอิงอยู่ รอไปที่อื่นเลย เอ้า
วืดแล้ว อุ้ยโดนว่ะ เขาตามยิงอยู่ครับ
อย่ากลับไปแถวนี้นะ
น่าจะล่วงไปเลย มาดวืด โดนกลับไม่ทัน
เรียบร้อย
ได้แค่สองที
โอ้โห
ทำไมไม่ได้ปั่นกันเลยวะหืมหืม
ได้ของไม่อยากได้ว่ะ
มันใช่เหรอครับที่ต้องมานั่งจุก Legion ที่ฟันไวอะครับ ไม่ใช่จุกแล้วสะบัดหลบ Legion ฟันไวนะ
มันไปทางไหนอะ
สองไปคนที่นั่งอยู่ข้างนอกบ้าน ฮิวเลยจะขอบคุณมาก คุณน่ะไม่ฮิวตัวเอง
พี่ไม่มีฮิว
ไม่เอากระเป๋า
ไม่ได้เอามา
ถอดโทเทมทิ้ง ปั่น มีคนเจ็บ
โอ้โหโดนอีกที ไม่มีคนฮิวไง
ใช่ครับ ไม่จะถือกระเป๋าพยาบาลเปล่าๆไว้อะ ไปทางไหนครับ
ไปหาคนที่อยู่บนรถเคน
เคนรถเคนฝั่งไหนวะ
อยู่ขวามือพี่
ฝั่งเครื่องนี้เพิ่งติดนะนะ
อืม ฮิวเลยฮิวเลย ฮิวช้ามาก
เพื่อนโดน ตับ อุ่นเรียกว่ะ มี quest ถอนตะขอหรืออะไร
ไม่อะ พี่ใช้กล่องให้หมด
หาเรื่อง
สนุกกันหน่อย
อุ่นต้องไปดึงเพื่อนหรือเปล่า
มาพี่ละมาพี่ละ
ไฟฉายวะ
อืมเจ็บไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โฮ
โหเปิดวิ่งเลยว่ะเปิดวิ่งเลยว่ะ เจ็บไหมล่ะจ๊ะเจ็บไหมล่ะจ๊ะ
แจกรอแล้ว
เออวิ่งติดวิ่งติด
เดี๋ยวตายแน่นอน
พี่เหรอ
คนตาย
มันตามพี่ไปแล้วว่ะ
มี skill check ขึ้นเนี่ยความปล่อยก็ขึ้น
มันตามพี่ว่ะตามพี่ว่ะ มันตามพี่จ้ามันตามพี่มันตามพี่ อ้าว
เร็ว skill check
ไปไหนแล้ววะ หลุดไปแล้วนะ
ตามเพื่อนแทน อืม ฟันเพื่อนแทน
ฮึบฮึบโอ้ยโดนหนึ่งที
นี่ข้างในไปเทรดให้เพื่อนเหรอ ไม่ใช่นี่
นี่แน่ อ้าว มันไปฟันใครน่ะ
เพื่อน
พี่เจ็บแล้วอ่ะ
มาเครื่องหลังคอกหมูเลย
มันตามพี่วะ
อ้าว ล้มสองแน่เลยเนี่ย แป๊บนึงปั่นจะเสร็จแล้ว
โอ้ยกดตายยากไม่ทัน ไม่
มีคนตายว่ะ
พี่โดนกี่รอบแล้ววะ
สาม
เออ ลาก่อนน้องจ๋า เล่นอะไรเนี่ย
ก
หนีเลูย
กูไม่ไหวแล้ว
ตามอิงว่ะอิงหลังอิงเลย โอ้
เฮ้ย
พบหน้ากัน
แทงหลังคนแล้วด้วยนะ บายเพื่อน เข้าท่อเลยครับ
เรียบร้อยลาก่อน
เพื่อนหาท่อนะ
โอ้โหด่านนี้
ออกเกมทันเปล่าวะ
เฮ้ย
เออ
เราก็รอดได้
เหมียนหมาเลยครับด่านเนี้ย วิ่งเป็นหมาเลย อยู่บนอยู่ข้างล่าง
มันเปิดกล่องวะ
มีคนโดนตบอ่ะ
ไม่รู้ เดาว่าน่าจะอยู่
ข้างล่าง
ข้างล่าง
มันปั่นอยู่ข้างบนเหรอ
อืม
อิงปั่นอยู่ห้องน้ำ คนเดียว เงียบๆ
พี่ก็ปั่นอยู่ข้างบน เงียบๆอยู่กับเพื่อน ใจเต้นอีกแล้วอ่ะ น่าจะอยู่ด้านล่างนะ
ว่างั้นแต่เพื่อนหลุดแล้วนะอ่ะเพื่อนโดนตามอีกแล้ว โน้มจูเก่งอยู่นะ
เรียบร้อย มาอีกสักเครื่องหนึ่ง
ก็มันจะเสร็จแล้ว
ตรงนี้ ปั่นเลยเพื่อน อื้อหือ จากไหนวะ
เพื่อนยังโดนไล่อยู่เลย
เหรอแต่ว่าชั้นล่าง
ทันเนี่ย อาร์กเด็ก
แต่ว่าชั้นล่าง
เฮ้ยได้กล่องเขียวอ่ะยี่สิบสามสิบสอง ประมาณนี้ เป็นยังจุกเลย
แต่พี่เจอพี่แล้วอ้วโดนแล้วว่ะ อ๋อเครื่องอยู่นี่ อืมวิ่งหลงวิ่งหลง มาแล้ว
แต้มแน่นอน
อย่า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  อืม อะไรอะไรอะไร เฮ้ยวิ่งติด เอาเอา ทำอะไรของฉันเนี่ย
ล่วงว่ามีคนล่วง โอ้ย
เออ
โอ้ ย
มันแข็งเลย
เออ
ไม่ค่อยได้วิ่งไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ
ไปเปิด ใครอยู่ใกล้หุ่นปะ
มีคนมาช่วยเราแล้วย่องย่องมาอยู่
โอเควัวเพื่อนโดน
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โดนกูโดน
เห็นวิ่งไล่ใครอยู่เนี่ย เปิดประตูก่อน
เขาเอาอิงเฉยเลยวะ
เบิร์ด
โดนแหมสะบัดไม่ทัน
อิง พี่จะไปช่วยนะ
เรื่องนี้น่ากระโดดเข้าไม้ไปเลยไม่สะบัดเหนี่ยว เพื่อนคนหนึ่งเปิดประตูอยู่คนที่เจ็บ
ไปไหนวะ
น่าจะออก มาดึง
กำลังไป
ช้า ไปที่อื่นอยู่
I'm your brother. I'm your brother.
ไป
มันตามเพื่อนอยู่
อ้าวเพื่อนก็โดน
เทรดคนละทีสองที
โอ้โหได้ว่ะ
ได้เฉยเลยว่ะ อุ้ยติด
อ่ะเพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนได้เปิดประตูเลย เผลอกดก่อน เผลอกดก่อน
อืม
จะหลุดแล้ว
ไปไป ไป
เปิดนี่หว่า ไปไหนกันนะไม่ออกประตูเหรอ
ออกแล้วจ้า
เพื่อนออกประตูรู้แล้ว
Hit the road, Jack. What you say?